พี่อ้นถ้าคนเขาอยากออกรถเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง มันออกยากไหมพี่ บางคนเขาก็บ่นเรื่องเอกสาร
อืมจริงด้วยส้ม
<laughs> บางคนเขาก็บ่นเรื่องระยะทาง
อืมจริงอันนี้จริงจริง
บางคนเขาก็กังวลเรื่องอาชีพ แม่ร้อยแปดพันปัญหาไหนจะเรื่องการดูแลรถอีก มีอะไรจะแนะนำเขาไหมเนี่ย
ก็มีนิดหน่อย
เราต้องแนะนำเขาอย่างตรงไปตรงมานะพี่อ้น
ครับพี่
ออกรถก็เหมือนมีลูกนะพี่เนาะมันต้องมีค่าใช้จ่าย จิปาถะมากมายนะพี่เนาะรถคันหนึ่ง เห็นดูข่าวเขาก็ว่าแบงค์ปล่อยยากขึ้นนะพี่เนาะ
จริงครับ สวัสดีครับเอาเรื่องคุณสมบัติก่อนนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดเรื่องอาชีพยังไม่ได้พูดเรื่องรายได้ ยังไม่ได้พูดเรื่องอื่นๆนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติอย่างแรกครับ ต้องเป็นคนอยู่ไม่นิ่งครับ
อืม
จะซื้อรถเนี่ย
ค่ะ
เพราะถ้าอยู่นิ่งๆมันจะได้ไหม
<laughs> พี่อ้นแล้วถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะได้ไหม
ก็น่าจะได้แต่มองนะครับ อันเนี้ย
<laughs>
ผมขออนุญาตไม่ตอบแบบวิชาการอะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
เราอยู่บนความจริงเนาะ
อือหือ
โลกเราต้องอยู่บนความจริงเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่เฉยๆมันได้แต่มองคราวนี้คุณสมบัติ ขั้นแรกเกินก่อนเลยเนาะมันเราไม่ได้คุยเรื่องแบบวิชาการอะไรมากมายเลยนะเอาความเป็นจริงของโลกกันนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ต้องอยากครับ
พี่อ้นแล้วเรื่องอาชีพอ่ะ
กรณีลูกค้าซื้อสดมันไม่มีประเด็นนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมีอาชีพก็ได้ครับนอนเฉยๆก็ได้โอเคป่ะ
อือหืออือหือ
ส่วนเรากำลังพูดเรื่องกรณีซื้อผ่อนถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
คือถ้าไม่มีอาชีพมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
พี่อ้นแล้วเรื่องประวัติล่ะ
ไอ้นี่แหละครับเรื่องสำคัญ ไอเนี่ย
ค่ะ
keyword ของเรื่องนี้เลยอันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการซื้อผ่อนเนาะ
ค่ะ
ถามว่าสมมติลูกค้าที่มีประวัติเคยผ่อนชำระโน่นนี่นั่นต่างๆมาอย่างปกติ
อือหือ
โอเคป่ะ
ค่ะ
บัตรเครดิตผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถคันเดิมผ่อนบ้านผ่อนคอนโดโน่นนี่นั่นต่างๆ
อือหือ
อ่ะมือถือด้วยมือถือด้วยโอเคป่ะ
ค่ะ โอเค
ถ้าเคยผ่อนอะไรอะไรมาอย่างเงี้ย ได้หมดทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วโอเคป่ะ
โอเค
ส่วนคนที่ไม่เคย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ก็ได้ปกตินี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ที่มันไม่ได้คือคนที่อาจจะเคยแต่ว่า ประวัติไม่ปกติแค่นั้นเอง
อืม พี่อ้นแล้วเรื่องระยะทางอ่ะบางคนเขากังวลไงเราอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย
นี่แหละครับปัญหาคลาสสิกวิธีการแก้คืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรคะ
คลิปรีวิวครับ
อืม
เพราะในคลิปรีวิวเรารีวิวอย่าง ใช้คำว่าละเอียดไม่ได้แพ้ลูกค้ามาดูด้วยตัวเองไม่ได้แพ้ลูกค้ามา
ค่ะ
กับญาติพี่น้อง
อ่า
ด้วยตัวเองฉะนั้นระยะทางอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่แท้จริง
ค่ะ
ถามง่ายๆครับรถยนต์คันหนึ่ง โอเคป่ะ
ค่ะ
เอาคนที่เป็นคนใช้รถอ่ะนะไม่ใช่แบบพ่อค้ารถอย่างเราอ่ะเนาะ
อ่าฮะ
โอเคป่ะ
ค่ะ
5 ปี 6 ปีซื้อคันหนึ่งถูกป่ะ
ใช่
ไม่ได้ซื้อทุกวัน
ใช่แล้ว
ฉะนั้นใกล้บ้านไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ
ระยะทางไม่เกี่ยวถ้าต้องซื้อทุกวัน
อ่า
ระยะทางเกี่ยวครับดูนี่ครับรบกวนหน่อยครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ ส้มเห็นอะไรในแก้ว
น้ำแข็งค่ะ
เห็นน้ำแข็งกับน้ำเปล่าถูกปะ
ใช่แล้ว
ถูกปะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าต้องการซื้ออะไรที่ใกล้บ้านนั่นคือน้ำแข็งครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวถ้ามันอยู่ไกลเดี๋ยวมันละลาย
ใช่
ถูกต้องปะ
จริงค่ะจริง
แต่รถยนต์อย่างที่พูดไงครับลูกค้าไม่ได้ซื้อทุกวันครับเนาะ
ค่ะ
ระยะทางไม่เกี่ยวครับผมไม่สามารถ ต้องเรียนตรงๆว่ามันไม่สามารถย้ายเต็นท์ไปอยู่หน้าบ้านพี่ได้อะครับ นึกออกใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคป้า
โอเค
แล้วก็ระยะทางโอ้อันนี้คลาสสิกจริงเราจัดส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศคราวนี้กลับมาเรื่องแรกเฮ้ยแล้วรถมันจะเป็นไงวะดีปะวะโน่นนี่นั่นปะวะถูกต้องป่ะ
อ่ะ ค่ะ
ก็ไปส่งมาแต่ละคันไม่เคยมีคันไหนที่ลูกค้าพูดว่าภาพไม่ตรงปกครับ นี่คือสถิตินี่คือข้อเท็จจริงครับ
แล้วเรื่องแบงก์อนุมัติยากขึ้นน่ะมันยากขึ้นจริงไหมพี่อ้น
จริงครับแต่ถ้าคุณสมบัติของลูกค้าปกติอย่างที่บอกครับคือข้อหนึ่งต้องมีความอยากก่อนเนาะ
ค่ะ
ต้องมีความอยู่ไม่นิ่งเนาะเพราะถ้าอยู่นิ่งมันจะได้ได้ไงเนาะโอเคป่ะ
ใช่ ค่ะ
โอเคเรามาพูดเรื่องอาชีพเนาะอาชีพชัดเจน นะครับไม่มีประวัติที่ ไม่ดี
ค่ะ
หรือผิดปกติ
อ่าฮะ
ทำไมมันจะออกไม่ได้อะครับ
ใช่
คิดง่ายๆครับ
พี่อ้นส้มว่านะความอยากสำคัญสุด
ก็ ถ้าคันแล้วไม่เกาก็ไม่หายครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
<laughs>